ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาเป็นเพื่อนมาดูการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการดูแลเครื่อง อีแตนเนี่ยนะเครื่อง ET 110 เครื่องปั่นไฟของน้าโต้งที่ว่าปีหนึ่งเราจะใช้ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมาดูกันว่าสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่เดือนประมาณสักเดือน มิถุนาปีที่แล้วแต่ฝนเริ่มตกก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องอีกเลยคราวนี้พอจะใช้งานอีกทีก็มาสตาร์ทนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูว่าน้าโต้งจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้าโต้งจะสตาร์ทติดไหมแล้วก็ น้าโต้งได้ขันไอ้ตรงนี้เนี่ยขันท่อไอเสียออกเอาน้ำว่ามีน้ำขังตอนฝนตกเพราะเราไม่ได้ปิดเครื่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูว่าวันนี้น้าโต้งจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวน้าโต้งขอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับทุกๆปีก่อนที่เราจะใช้งานน้าโต้งก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็มาดูว่าจะ ได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเรา ใช้งานประจำเนี่ยก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เป็นสิ่งที่โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอาไปแจ้มาครบประวันเครื่องมือ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องจะขันดูว่า เอาออกไหม ใช้เท้าเลยนะเพื่อนๆโทษทีนะครับ ไม่อยู่เว้ย ก็ทุกๆครั้งที่ว่าเราจะ ใช้งานช่วง นี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน
ก็ขันยากใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ขันนานแล้วก็ นานๆทำทีก็ไม่ค่อยจะคล่องเท่าไหร่เหมือนกันแต่น้าโต้งก็พอมั่วๆได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ใช้ความพยายามที่จะเอาน็อต ตัวคลายน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่องออกอยู่ตัวที่คลายเอาน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับเพื่อนๆก็คลายเพื่อจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับเพื่อนๆสุดท้ายน้าโต้งก็ขันออกจนได้นะครับ น้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายออกเราก็จะเก็บไว้ทำเป็นพวก ไอ้น้ำมันขี้กะโล่นะครับผมไว้ใส่พวกเครื่องตัดไม้เครื่องตัดท่อนมันเครื่องยนต์2จังหวะที่เราใช้ตัดท่อนมันนะครับเพื่อนๆ ก็เก็บใช้ได้ประโยชน์หลายๆอย่างอยู่เหมือนกัน บางคนก็ทิ้งแต่ว่าน้าโต้งเราก็เก็บไว้นะครับเพื่อนๆก็กองอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะเครื่องเนี่ยน้าโต้งก็ทิ้งไว้ที่ไร่อย่างนี้ทั้งปีทั้งนี่เลยนะเพื่อนๆ ก็คือแทบจะไม่ได้เอาไปไหนเลย ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ตรงบ่อน้ำบาดาลที่ บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อนๆแปลงนี้นะต้องใช้บ่อบาดาลนะครับ ใช้เครื่อง kubota ET 110 เครื่อง kubota 11 แรงนะครับเพื่อนๆปั่นไฟแล้วก็ใช้ submerse นะครับเพื่อนๆปั่นเป็นท่อ2นิ้วใช้ ไปทั่วไร่แปลงนี้ 40 ไร่เนี่ยนะต้องใช้น้ำบาดาลแค่บ่อเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าถ้ายังไงก็อาจจะเจาะเพิ่มอีกบ่อหนึ่งแล้วก็ ย่านๆเนี้ยเขาเริ่มใช้กันเริ่มใช้แสง ไอ้ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์กันหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคิดว่าปีหน้านะต้องก็ต้องเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์บ้างนะครับเพื่อนๆ
ก็พอถ่ายเสร็จนี่ก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่ที่ว่าเราเตรียมไว้ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เอาพอประมาณ พอเสร็จก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ
ตอนนี้น้าโต้งก็เริ่มประกอบ ตัวท่อไอเสียที่น้าโต้งถอดออกไว้เพื่อไล่ระบบน้ำนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทีเนี่ยเราวางเครื่องไว้กลางไร่แบบเนี้ยเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะเข้าปลายท่อเพราะว่าน้าโต้งไม่ได้อุดปลายท่อไว้นะครับเพื่อนๆ ก็เปิดเพื่อไล่น้ำออกนะครับ แล้วก็จะทำให้เราสตาร์ทได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนี่คือสำหรับความคิดของน้าโต้งนะครับผม ถอดออกเสร็จแล้วก็พอสตาร์ทติดแบบนี้ปุ๊บน้าโต้งก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าการเตรียม เครื่องสำหรับปีนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าก็ถือว่าสตาร์ทติดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปน้าโต้งก็จะเริ่มวางท่อให้คนงานมาวางสายน้ำหยดแล้วก็เริ่มวางท่อวางอะไรเนี่ยก็จะเริ่มปลูกกันไปแล้วก็ เพื่อนๆก็รอติดตามชมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับแปลงนี้เราก็จะแบ่งกันปลูกครั้งแรกน้าโต้งจะปลูก30ไร่ก่อน เพราะว่าไอ้แปลงตัวที่น้าโต้งวางเครื่องมือวางเครื่องไว้อยู่เนี่ย เราเอาท่อเอาอะไรเอาท่อนมันมาวางไว้ก็เลยยังไถไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็รอให้ปลูกฝั่งตรงข้ามให้เสร็จก่อน สัก30ไร่แล้วก็เราค่อยย้ายเครื่องมือไปนะครับผม ก็ เพื่อนๆก็มองดูเอ๊ยยังไม่ไถจะปลูกได้ยังไงนะครับเพื่อนๆครับก็ต้องปลูกฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามให้เสร็จก่อน แปลงข้างๆก็เสร็จก่อนเราจะได้ย้ายเครื่องมือย้ายอะไรไปวางตรงนั้นได้นะครับเพื่อนๆ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ